ใครส่งเสียงดังด้วยขอให้รวยกว่า
เย้
เยี่ยมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยพี่
ให้15 นาทีขึ้นมาให้ใจก็หมดแล้ว
ฮะ
และนอกจากนี้เรายังมีศิลปินเซอร์ไพรส์
ใครครับ
อาเพินไวยพจน์แม่มพจน์แม่พองยุพินแพรทอง
มาร้องที่นี่
นอนอยู่บ้านเขานู่น
แล้วคุณจะโปรโมททำไมล่ะครับ
โปรโมทให้งานมันยิ่งใหญ่ครับคุณ
เหรอครับ
แต่ที่มาแน่
แน่แน่
แน่แน่
ๆพบและสัมผัสกับน้องไม้ป่วนเมืองครับ
ผัวเอาเมียน้อยมาฝาก
ชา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 
โอ้โอ้
อยากให้นอนด้วยกัน
ชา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 
จะเอา
นอนด้วยกันทุกวัน
โอ้โอ้โอ้
ชาชาชา
ปีจนช้ำ
เอา
โอ้โห
เอ้า
บันทึกเทปโทรทัศน์ด้วย
เออ
ร้องเพลง
ไม่ได้แต่งตัวดีเสียเปล่า ยืนไกลๆ พบกับศิลปินแห่งค่าย
รวยเหมือนเครื่องบินจะซื้อทักษิณไอโฟน
ไอ้นี่ก็มั่ว พบกับศิลปินนอกรอบอีทวงฟลาย
เฮ้โอเค เฮ้
เจ้า
อยากเล่า อยากเล่า
อยากเล่าก็ไปซื้อกินเองสิ
ไม่มีตังค์
อยากเล่าอยากเล่ามาเลยใครจะซื้อให้กินล่ะ
เหรอครับ
เออ เอา
ใครอะ
ยังไม่ทันอะไรเลย
ฮะยังไม่ได้เล่นเลย
พบและสัมผัสกับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่กับเบิร์ดกับเสก
เฮ้ย
หยุดเลยหยุดเลย
เป็นอะไร
เอ้า เมื่อกี้ประกาศใคร
เบิร์ดกับเสก
เขาก็เบิร์ดไง
เบิร์ดบ้านพ้องจะมาฟันเยินอย่างนี้
เขาเลยพี่
เป็นใคร
เป็นเบิร์ด
เบิร์ดบ้านป้ามจะหัวเราเนี่ย
งั้นโจ๊กเลยโจ๊กเป็นเบิร์ดเอง
เบิร์ดอะไรยังมาซุ้งอย่างกับเศร้าโทรเลขไอ้บ้า
แล้วใครจะเป็นเบิร์ดวะ
จะมีใครแล้วนอกจากกู
พูดไม่คิด
คิดแล้วถึงพูด
ถ้าคุณเบิร์ดผมก็ฟิล์มรัฐภูมิแล้ววะ
เบิร์ดกับเสกดีกว่าเบิร์ดกับเสก
เบิร์ดกับเสก
เบิร์ดกับเสก
เดี๋ยวโจ๊กไปเสกเดี๋ยวโจ๊กไปเสก
เดี๋ยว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 บะเดี๋ยวเบิร์ดกับเสกนี่มึงว่ามีกี่คน
เอาเบิร์ดกับเสกก็มี2 คน
3 คน
จะ3 คนยังไง
เอ้าเบิร์ดกับเสก ถ้าไม่มีไอ้กับอย่างกูมึงจะร้องเพลงคู่กันไหม
ถ้าไปเปิดคอนเสิร์ต
มึงลองเปิดเลย
สวัสดีครับผมเบิร์ดมาแล้วครับ
สวัสดีครับผมเสกมาแล้วครับ
สวัสดีครับผมกลับมาแล้วครับ เอ้าแล้วกูไปไหนมาวะ
จะไปรู้ด้วยแล้ว สวัสดีครับผมเบิร์ดเองครับ
สวัสดีครับผมเสกเองครับ
สวัสดีครับผมกลับเอง
เอา ไม่ได้เปิดคอนเสิร์ตกันตกจนขนาดนี้พระคุณ
กูคิดว่ามันมีอีกชั้นหนึ่งอะ
เอา ไม่มีที่ไหนเหรอมีชั้นเดียว
ดึงทีดึงที
เอาดึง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  เอา ดึงยังไงเมื่อไหร่จะขึ้นเราดึงก็ขึ้นมาเอารปภช่วยขยับ ดันหน่อยรปภ
หนู บ้านอยู่ซอยไหน นาห่วงรู้ไหมกลัวไปเจอก็ใจกล้าเขาติดตามหนู เขาไม่ดูแต่ตา วันนี้ใจนาเป็นไงไม่รู้ห่วงหนูจังเลย เอาอย่างนี้แล้วกัน กลับบ้านเมื่อไรบอกด้วย นาจะช่วยไปส่งหนูให้หนูคุ้นเคย รถคันนี้ของน้าเก่าจริงแต่สิ่งหนูเอ๋ยนั่งไกลน้าได้เลยเชื่อได้หนังใจดีดี หนูบ้านอยู่แถวไหน หนูไกลหรือไกล น้าไปส่งได้ถึงที่ หนูหนักเป็นสาวขาวไปหมดอย่างนี้ กลับบ้านต้องมีหน้านาคนนี้ส่งสิปลอดภัย
ผมก็ยืนของผมดีๆครับคุณโอบะ
ยืนเฉยๆอะไรแล้วเขาเห็นกันทั้งเมือง
ก็ผมไม่ได้ทำคุณก็เห็นอยู่
ยังมาเที่ยงอีกไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
คนดูเนี่ยผมไม่อายหรอกแต่อาโอนี่สิ
เอา
โอ้โห
หมด แล้วจะออกได้เปล่าเนี่ยทีวี หมดเห็นถึงจานดาวเทียมเลย
เฮ้ยทำยังไงดีอย่างเงี้ยฮะ
ไม่มีการศึกษา
ด่าเลยไหมบะ
ด่าเลยพี่นนท์
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ผมด่าออกทีวีไม่ได้
ฮะ
ผมต้องด่าสุภาพพี่ช่วยแปลแล้วกัน
เดี๋ยวแปลให้
ได้
ด่าไปเลย
ไออุปกรณ์การเกษตร ไอตัวเงินตัวทอง
ไอตัว โอ้โห
อ๋อมีอารมณ์ก็ไอ้เฉย
โอ้โหนี่จะทำไม เคยให้เกียรติกันบ้างไหม
เออ
ก็กูไม่ได้ทำมันก็เห็นอยู่
พิธีกรรายการชุมทางเสียงทองจะเทิงจะทีบ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้เคยให้เกียรติกันเลยพ่อคุณ
แล้วคุณโอบะจะเอาไงกับผม
ไม่ต้องมาตบหัวแล้วรูปร่างมาเรียกคุณโอบะ
เออ
มันเคย โอ้ยนี่ก็เน้น เน้นตลอด
โอ้ย ตบดังซิมเลย
ดังแปะ แล้วแต่งตัวก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยเนี่ย
เออ
เขาใส่สูทกันเนี่ยนะใส่สูทเคยคิดจะใส่สูทลงไหม
ใช่ใช่บะ
ลงไปเลยไปลงไปเลยไป
ลงไปเลยไปลงไปเลย
ไป
ไป
ไปไกลๆเลยไป
ไปไกลๆเลยไป
เลย
แต่งเนื้อแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องหรอก
ไม่เคยดูหรอก
ไปเลย เออ
เลวจริงๆ
เลวจริง
ไอ้นู้นน่ะเลย
ๆมึงเนี่ย ด่ามันอยู่ได้
จะไปด่ากันทำไมล่ะ พูดถึงนพพรศิวโกดีกว่า
ทำไมครับ
แมงปอชนทิชาดีกว่า
อ่ะฮะ
เพลงที่ขึ้นหน้าขึ้นตาแล้วตอนนี้ดังมาก
ครับ
ชื่อเพลง
นางสาวแนนซี่
ร้องได้ไหม
โอ้ได้ทุกคน
อ่ะเขาแถวเขาแถวเขาแถวลองเอากันแบบว่าเอาไม้ตัวที่ผมถือเนี่ยจ่อปากใครก็ร้องเพลงนางสาวแนนซี่
ได้
ใครร้องไม่ได้ก็ออกจากคณะไป
ออกเลยเหรอ
ไม่ต้องมาอยู่
อ๋อโอเค
แนนซี่นะแนนซี่ปุ๊บจ่อปุ๊บร้องเลย
นั่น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 สิ
เออ
นั่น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 สิ
แน่นแน่นแน่น
เขาแนนซี่แล้วก็ไปที่อื่นสิ เพลงบ้านป้างจะแนนซี่อย่างเดียว
ต้องสองเที่ยว
เอาเที่ยวเดียว
นั่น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 สิ นั่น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 สิ
ถึงมีคำหน้าเป็นนาย
ผิดอีกถึงมี ถึงคำนำหน้าเป็นนาย
ฉันก็เต็มใจ
นางสาว
แนนซี่
นั่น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 สิ
ยามเธอเดินอรชร
ยามเธองอนสาดสะเบง
ใครนะใครใจร้ายจริง
มาเรียกเพื่อนหญิง
ว่านางแนนซี่
แน่นแน่นแน่น
ซี่
นั่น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 
ซี่
โอ้ย
อะไรอะ
ไม่ได้เคยไปไหนเลยแนนซี่อย่างเดียวเลยไอ้ทิศ
ก็เพลงมันชื่ออะไรแล้ว
นางสาวแนนซี่
เออก็ร้องแนนซี่นี่ไง
ก็คนอื่นเขาไปท่อนไหนกันหมดแล้ว
โอ้ไม่เกี่ยวอะท่อนอื่นไม่ได้ ได้แนนซี่อย่างเดียว
ก็ทำตัวอย่างนี้เจ้าอาวาสเขาจึงจับศึก
ไม่กูไปปล้ำชี
พูดถึงชีผมไปทำบุญที่เมืองกาญมา2-3 วัน
ทำไมครับ
ไปเจอไม่เจอพระ
พระไปไหน
ไปแอบดูชี
อ้าว
แอบดูแล้วสวดเป็นภาษาบาลีเนี่ย
สวดว่าไง
พระพอเห็นชีก็ชีโวมาเยโก ไอเราก็ฟังทำแมงทำแมง
อ๋อ อ่ะฮะ
ชีโวมาเยโก
อืม
แม่ฟิล์มรัตภูมิไม่ อย่างนี้มันร่วมทีมได้ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมด กลับหลังหัน
เอา เฮ้ย เฮ้ย กูว่ามันหนักกว่าเก่าอีกว่ะ
กลับหลังหัน ไอ้ยืนดีๆยืนดีๆ
เดี๋ยวบ่า
ฮะ
เมื่อกี้มึงไล่ว่าไงอะ
ไอ้ไปแต่งเสื้อผ้าใส่สูทให้เรียบร้อย
เนี่ยเรียบร้อยของมันแล้ว
มันเล่นตามค่าตัว
อ๋อ
จ่ายค่าตัวครึ่งเดียวทั้งหมดแถวตรง พูดถึงรายการชุมทางเสียงทองนี่ก็ประกวดนักร้องประกวดนักร้องลูกทุ่งเนี่ยนอกจากแมงปอชนทิชาในค่ายเราแล้วคุณนอกค่ายก็ชอบได้เยี่ยมชอบเพลงของใคร
บอดี้สแลม ใครชอบขอเสียงหน่อย
ใช่ได้ บอดี้สแลม
บอดี้สแลม
ชื่อเพลงที่ชอบ
ชมทุ่ง ไม่ใช่อะ
ชมทุ่งของเพลินพรมแดน ยืนพยายามยืนเฉยๆ อย่าเอียง180 องศาเข้าใจไหม มันจะเห็นจันทคาต
มีแตกลายงาด้วย
ชอบเพลงของใคร
แมงปอชนทิชา
มันต้องค่ายนพรศิวโกนี่ชื่อเพลงที่ชอบ
นางสาวแนนซี่
มึงยังชอบแนนซี่กะ
กูร้อง
ร้องยังไงแนนซี่
แนนแนนแนนรูคี
เอา
ฮะ
แนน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 ซี่ถึงคำนำหน้าเป็นนายฉันก็พอใจ
รถ ชะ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  เฮ้เฮ้เฮ้ อย่าไปทักมัน
ไอ้นี่ก็เล่นเกินค่าตัว เอามาทางนี้มาทางนี้
15 นาทีเร็วๆ
เพลงใครเพลงมัน จ่อปากปุ๊บร้องปั๊บ
45
อ่ะฮะ
เราชาวนา
แบบนี้เลย
เฮ้
สุดยอด
นั่นสิ
ดนตรีทำช้ามา
โฟ
ช้ามากเร็วกว่านี้
เราชาวนาอยู่
ไม่ต้องว่องไว
จะร้อง
เฮ้
เรา
เฮ้ เฮ้ เฮ้
เฮ้เฮ้
ไอ้เฮเฮเนี่ยของไอ้นี้อ่ะ
เฮ้ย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 
ไอ้แนนซี่มึงอะ
เหรอ เลย
แนนซี่ไม่มา
ขออีกเที่ยวนั่นนั่นนั่นแนนซี่ นั่นนั่นนั่นแนนซี่ จึงคำนำหน้าเป็นนายฉันก็พอใจ
ใครอิจฉามันมาหัวเราะ
ไม่ใช่ไหม ก็จริง
มึงเล่นได้ยังไงแบบรองเท้าเนี่ย
อย่าใส่อารมณ์เดี๋ยวกับฟันเยินอีกหรอก